สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็จะขอนำเสนอนะครับวิธีการหาหุ้นคุณค่าลงทุนตัวต่อไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะใช้วิธีการนี้ไปหาหุ้นตัวอื่นได้ต่อไปนะครับ เราจะมาดูกัน4ประเด็นหลักๆนะครับก็เราจะมาดูในเรื่องของ1ก็คือผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือเรื่องของผู้บริหารนั้นเราก็จะดูเรื่องของความรู้ความสามารถนะครับ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือไม่นะครับ แล้วก็ เรื่องของความมีน้ำใจนะครับ ความสามารถ แล้วก็ในเรื่องของความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์นะครับ ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์สุจริต ความรอบคอบนะครับ อย่าง หุ้นของทีมนะครับทีม Precision จำกัดมหาชนเนี่ยเราก็จะมาดูในเรื่องของผู้บริหารเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยเป็นผู้บริหารด้วยใช่หรือไม่นะครับเราก็กดเข้าไปที่ข้อมูลบริษัทเราก็ไปดูคณะกรรมการนะครับมีใครบ้างเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับรายชื่อของนะครับนายจักรพันธ์มานัสถิตอย่างนี้นะครับแล้วก็เราดูนามสกุลไว้นะครับมานัสถิตบริษัทนี้เป็นบริษัท Market Cap 2,688 ล้านนะครับถือว่าเป็นบริษัทขนาดเล็กนะครับไซส์เล็ก ในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมได้ทำการศึกษาเปรียบเทียบใน episode ก่อนหน้านะครับสัก2 episode นะครับก็ เราก็เลยมาเจาะลึกนะครับในส่วนของทีมนะครับ Precision จำกัดมหาชน ผู้บริหารนะครับแล้วก็ผู้ถือหุ้นใหญ่มีใครบ้างนะครับอย่างเราดูนะครับนายสุภจักรมนัสถิตอย่างเงี้ยนะครับนางสาวภัทรวดีมนัสถิตนามสกุลมนัสถิตเนี่ย8ท่านแรกเนี่ยเป็นนามสกุลนี้ทั้งหมดแล้วก็มีประปรายไปนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับอันนี้ก็นับรวมแล้วก็เกิน 50% นะครับ 60-70% นี่ถือว่าร่วมหัวจมท้ายกับผู้ถือหุ้นรายย่อยอย่างเราๆนะครับแล้วคราวนี้ในเรื่องของความรอบคอบเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูเรื่องของงบการเงินเพื่อนๆดูตัวไหนบ้างความรอบคอบก็ดูในเรื่องของอัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินนะครับควรจะ2เท่าขึ้นไปนะครับอันนี้ถือว่าผู้บริหารมีความรอบคอบนะครับแล้วก็อัตราส่วนหนี้สินเนี่ยควรจะต่ำกว่า1อันนี้ 0.57 นะครับนี่ถือว่ามีความรอบคอบ มีน้ำใจหรือไม่เพื่อนๆก็สามารถที่จะดูได้จากเงินปันผลนะครับว่า บริษัทเนี้ยนะครับเขามีจ่ายปันผลหรือไม่เพื่อนๆก็สามารถดูได้นะครับ จากเว็บไซต์ jitta.com ก็ดีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราย้อนหลังไป 6-7 ปีนะครับ ไม่เห็นจ่ายปันผลนะครับ เริ่มมีจ่ายปันผลหลังจากที่บริษัทมีกำไรนะครับก็ก่อนหน้านั้นปี 63 ก็ติดลบไปนะครับ แล้วก็ ในส่วนของความรู้ความสามารถเราดู ROE ตรงนี้นะครับ ว่าผู้บริหารมีความรู้ความสามารถหรือไม่ ถ้า ROE เนี่ย อยู่ระหว่าง 15 ถึง 35 ถือว่าเจ๋งเลยนะครับ อันนี้ 20 กว่านะครับ ใน ถัวเฉลี่ย 4 ปีเนี่ยนะครับ 5 ปีเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์เลยนะครับ โดยเรามองจาก อัตราส่วนของกำไรสุทธิต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วต่อมาเราดูอะไรอีกนะครับ เราก็ดูงบการเงินในตัวอื่นนะครับ ว่าPE เป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ดูว่าPE เนี่ยถ้าเฉลี่ย 3 ปีเนี่ย เกิน 15 เท่าไหมนะครับ อันนี้ถือว่าไม่เกิน 15 เท่านะครับ แล้วก็ถ้าเฉลี่ย 4 ปีก็ไม่เกินอยู่ดีนะครับ แล้วอัตราการเติบโตเป็นยังไงนะครับ เราดู BV นะครับ ก็คือ Book to Value นะครับ Book Value เนี่ยครับ มูลค่าตามบัญชีเนี่ยนะครับ ก็เติบโต นะครับ เติบโตในอัตราประมาณ 20% ต่อปีโดยประมาณนะครับ ตลอดระยะเวลา 5 ปี แล้วก็ปันผลก็เติบโตขึ้นด้วย เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ จาก 2% เป็น 4% เป็น 5% อย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับ แล้วคราวนี้ความถูกความแพงเรามาดู PBV นะครับ ปัจจุบันนี้ 1.99 ไม่เกิน 2.5 นะครับ แล้ว ถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจก็ลองพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของนะครับทีมนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจที่จะทำ DCA ระยะยาวภายใน 5 ปีไม่เกิน 10 ปีนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนสวัสดีครับ